นี่น่ะเหรอสวนสนุกนรกอะแล้วเขาจับพวกเรามาไว้ที่นี่ได้ยังไงอะพี่กิตพี่ไม้เราต้องหาทางออกกันนะ
เออ ตอนแรกจะมาดูแบบพวกสวนละครสัตว์เนี่ยมาดูอยู่โผล่อย่างนี้เฉย
ใช่ พี่เจอเศษตังตกตามพื้นนะ
ฉันก็เจอเหมือนกันเราเก็บไว้ดีกว่าดูดิ
แล้วนี่อะไรอะเขาบอกไม่มีไฟเหรอ
น่ากลัวชะมัด
อุ้ย
ถ้าเราไม่มีไฟเราจะทำยังไงดีอะอ๋อเราต้องมีคันโยก
โยกนี่เหรอโยก
โอ้
อ๋อนี่ไงมีไฟแล้ว
Yes
โอเคเปิดประตู
พี่ไม้แล้วทำไมขาเล็กขนาดนั้นน่ะไปทำอะไรมา
อุ้ย
อ๋อพี่เล่นเบสแต่ท่อนบนท่อนล่างไม่เล่นป
<chuckles>
ล่อยไว้งั้น
อืม
ปะ
โอเค
แต่คิดว่านะการหาทางออกอะจากที่นี่มันคงไม่ยากหรอก
ไปไป
เฮ้ยนี่มันทาง
แต่เราต้องเก็บเงินไปด้วยเออ
ใต้ดิน ทางใต้ดินเราต้องขึ้นไปข้างบน
โอ้
ปะว้าย
เฮ้ย
มาอะไรกันอ้า
เฮ้ยตัวอะไรอะ
ทำไม
โอ้ลงมาจาก Assassin's Creed
ตัวอะไร
ไอตัวดำๆนั้น มันต้องจับเราแน่เลยอะพี่เราจะไปยังไงกันดีอะ
โอ้โห
ลองข้ามไปดูดิมันจะจับเราไหม
พี่ว่าเราเริ่มลงมาในนรกแล้วล่ะ
ฮึบ เอออเวจี
เฮ้ยมันหายไป
อเวจีสีดำเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจริงด้วย
อุ้ย
แต่ว่ามันกลัวเราหรือเปล่า
อุ้ย
โอ้มันแอบไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะเห็นไหมน่ะ
เฮ้ย เอามันแวบเหรอมันวาร์ป
เออ โหแต่ละตัวมันน่ากลัวมากเลยอะเราจะทำยังไงกันดีอะ
อันนี้เราสำรวจได้เหรออู้
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
เงิน
อุ้ยมันจะไปทางไหนฮะไปเออไปทางซ้ายก่อนไปทางซ้ายก่อน
ปะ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 ฮึบ
นี่ เฮ้ยมีป้ายอะไรเนี่ย
รู้สึกว่าที่นี่เนี่ยน่าจะเป็นนรกแล้วมันน่ะจับเด็กมาไว้ในนี้เต็มเลย
อยู่ๆอยู่ๆก็ขนลุก
ดูดิมีเนี่ย
ปวดขี้หรือเปล่า
แกที่เซอร์คัส อุ้ย
โอ้ Scary Circus
ดู ดูแมงมุมปีศาจนั่นดิ
ไหน
อืม
เออจริงด้วย
ข้างหน้าเห็นไหม
Scary Circus อ๋อรู้แล้วก่อนหน้านี้มันมีข่าวในเมืองของเราว่ามันมีสวนสนุกเปิดใหม่แต่ว่าอีกที่หนึ่งน่าจะเป็นสวนสนุกผีอะจำได้ปะแต่ที่เรามาเนี่ยมันสวนสนุกเปิดใหม่ทำไมมันโผล่ที่นี่อะ
เอิ่ม
อืม เอ้า
อ้าว
กรรม
เดินเลยเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
<laughs>
<chuckles> เดินเลยจ้ะมาใหม่เลยจ้ะฮึ
โอ้โฮ
ไปแล้วพี่ออกจากที่นี่กันดีกว่า
ไปไปไปไอ้แมงมุมจะทำอะไร
ไม่กล้าโดดไปเลย
แล้วข้างหน้าเราจะทำยังไงเนี่ย
เราเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเอาไปอุ้ยมันหายไปจริงๆด้วย
เฮ้ย มันหายไปอีกแล้ว
เหมือนมันล่อเราเหรอมันยังไงนี่
ไม่รู้อะไม่รู้ว่ามันล่อหรือมันออกมาทำให้เรากลัวกันแน่แต่เราไม่กลัวหรอกนะเราจะต้องรอดออกจากที่นี่ให้ได้
ฉันกลัวตัวตลกแล้ว
เฮ้ยมีปุ่มอะไรอะปุ่มอ๋อ
ลอง
เฮ้ยเฮ้ย
ปิดแก๊สปิดแก๊ส
กดดู โอเค
โอ
อันนี้มัน้ ดูเหมือนนรกจะจัดเลยอะแล้วดูข้างหน้าดิ
เฮ้ยก็คุยขึ้นก่อน
เฮ้ยยังไม่ได้เก็บตังค์เก็บตังค์ก่อน
อ๋อดีนะพี่เก็บก่อน
นี่ <laughs> พี่กิตไวนะเนี่ยเรื่องเงินนี่ไม่เข้าใครออกใครจริง
อ๋อ เออ
เฮ้ยมันมีทางซ้ายกับ
ทำไม
ๆปึ๊บ
ขวา
เราจะเลือกไปทางไหนอะ
อุ้ย
เนี่ยมันมีชี้อยู่เขาบอกกิทางนี้แล้วกากบาทแล้วก็มี
เออ
เขาห้ามไปหรือเปล่าทางนั้นอะ
ไปทางนี้ด้วยทางขวา
งั้นเราไปทางกากบาทไหมเราแบบยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ
อ้าว
เออ
โอ๊ยทางนี้มีตังค์
ตั้งนานแล้ว
เออจะมีตังค์ก็เอาไปอุ้ยอุ้ยตะกิดโอ้โห
ฉันเก็บตังค์ก่อนละกัน เฮ้ยจริงด้วยพี่มันมีคลังสมบัติต้องต่อแถวเปิดนะเปิดเลยไม่ได้
อ้าวต้องเข้าแถวเสียด้วย เขา
โอเค
โอเคใครเสร็จ
บังไง
แจงเก็บแล้วเรียบร้อย
แล้วไป
อ้าวแค่นี้เองอะเฮ้ยไปทางนู้นได้เหรอเฮ้ยๆโอ๊ยทาง
เฮ้ยเอาจริง
เฮ้ย
ลัดได้
เอ้ย
นี่มันทางลับของ map นี่นาเพราะว่าเราจะต้องมาเก็บสมบัติ
อุ๊ย มีตังค์อีกแล้ว
อุ๊ย อันนั้นคืออะไรอะ
โอ
แล้วตังค์ไว้ทำไรอะ
้
ไม่รู้แฮะ
เดี๋ยวก่อนนะมันมี
รู้แต่
อุ๊ย
shop อยู่
ว่าเอาไว้ก่อน
เฮ้ย
อึ๊บ
อะไรมันเหมือนรถเหมือนรางรถไฟเลยนะ
เขาบอกว่าถ้าเราต้องการคุกกี้เราต้องกดไลค์แล้วก็ กดชอบ เกมด้วย
ไม่
อ๋อเราไม่เอาคุกกี้
ไม่สน <laughs> ไม่เอา
ไม่เอาเรากลับไปที่เดิมดีกว่าเปล่า
เอามาทางนี้เหรอจุ๊บแจงมันเขามาทางนี้เหมือนกัน
ทางนี้
ใช่เหรอ
เราต้องเข้าไปในปากตัวตีกระดูกเนี่ย
ใช่อะมัน
โอเค ไปๆๆ
นั่นไป
ไป
ถ้างั้นเราไปดีกว่าฮึบ
ไปนะ
ฮึบ
เจอกันที่ว้า
ว้าโอ้โหเวียนหัว
อุ๊ย
ย
ว่าจะแตก
โอ้รถเร็วรถเร็ว
<laughs> เฮ้ยออกจาก
อ้าว
เฮ้ย
มาแค่เนี้ยไม่มันเลย
ฮะจบแล้วเหรออันนี้คือเราออกได้แล้วเปล่า
เฮ้ยใช่เหรอมันยังไม่ถึงเลย
ว้ายตายแล้ว
โอ้โห
โอ้โฮ อ้าวเก็บตังค์ก่อนเลยครับมาถึง
ฉันยังไม่ได้เก็บตังค์ข้างบนเลยอะแต่ไม่เป็นไรหรอกเก็บตรงนี้ก็ได้
อุ๊ยอ้าวแต่ซื้อพ็อปคอร์นไม่มีพ็อปคอร์นให้กินเลยตอนนี้
เออ สวนสนุกนี้มันเก่ามากเลยนะเนี่ยเรางง
ใช่
อืม
มากเลยว่าเรามาที่นี่ได้ยังไงอะตอนแรกทางเข้าอะมันดูสดใสกว่านี้นะแต่ดูตอนนี้ดิทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นตัวมาสคอต
แล้วไอ้ตัวตลกนั้น มันอยู่ไหน
นั่นน่ะดิ
อุ้ยมันหายนี่
อุ๊ย
นี่มันสวนสนุกที่สาบสูญหรือเปล่า
ไงอะ
อุ๊ย
นะ
เจระวังเข้าไปใกล้มันหายอีกแล้ว
อาจจะเป็นสวนสนุก
ไอ้ตัวนี้มันต้องการอะไรกับเรากันแน่เนี่ย
ที่มาจากนรก
อาแล้วนี่เราเข้าทางนี้ยังไงอะ
โอ้ดูตุ๊กตาดิไม่เห็นน่าซื้อเลย
อ๋อ
เราโดด
นี่
ยังไ
ไหม
เอา
ง
เก้าอี้มาวาง
อ๋อ โอเค ดีนะฉันฉลาด
โอ้
อึส
มาเร็วๆอย่าวางชนกันสิ
drop
<chuckles> อย่าวางชนเฮ้ยข้างหลังมีตุ๊กตาตัวตลกด้วยตรงนั้นน่ะ
ว้าย ตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อแจงเก็บแล้ว แจงไปดูแล้วทำอะไรไม่ได้เลย
ฮะ อ้าวโถ่เอ๊ย
ไปเร็วมา
โธ่
ไปเข้าไป
โอ้โฮฉันเห็นชะตากรรมของฉันแล้วฉันรู้เลยว่าฉันจะต้องทำอะไรต่อไป
โอ้
อุ๊ย
วิ่งแน่นอนมันวิ่งตามคนอื่นไปโอ้นั่นไง
เฮ้ยเราต้องทำอะไรเนี่ย <chuckles> ป๊าลุย
แล้วให้ช้างคืออะไรอะ
เราไม่รู้จะทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอ้า
เฮ้ยมันจะไล่สับมันไล่สับ
ใครเข้ามาที่นี่ตาย
ไม่ตายได้ไหม
ตายแล้วทำยังไงอะ
เฮ้ยมัน เขาบอกให้เอาอาหารช้างให้ช้างอะ
เอาอาหารช้างให้ช้าง
เฮ้ยก้านกล้วย
แล้วอาหารคนให้ช้างกินไม่ได้เหรอ ฮึบ
ไม่ได้ช้างไม่กินอาหารคน ก้านกล้วยช่วยเราด้วยก้านกล้วย
เราจะลงไปยังไงลง ช้างกิน
เฮ้ย
ให้มันเดินไปก่อนให้มันเดินไปก่อนฉันได้กลิ่นเด็กอยู่แถวนี้ไอ้โง่เราอยู่ข้างบนต่างหากไปแล้วพี่กิต
โอ้ ก้านกล้วยช่วย
เอาอาหารช้าง
อย่า
ด้วย
ให้ช้างกิน
อย่า
ให้แล้วให้แล้วอ้า
อย่า
ตายแล้วช้างไปกินเร็วๆ
โอ้โอ๊ย
ฮันแน่
โอ้โฮช้างก็เปิดทางช้าไป
กลับมากลับมา โอ้โฮไอ้ตัวตลกนั้นมันเดินติดกล่องอะแต่ช่วยไม่ได้แหละนะ
มันเฝ้าช้างอ่ะ
เฮ้ย
อืม
ฉันออกมาได้แล้ววู้
อุ้ยหนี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 
มาเร็วพี่กิต
คนนะกู
มันไม่เห็นออกมาเลย
ก็มันออกมาไม่ได้ดิตรงนี้มันไม่มี
อ๋อ
มันอาจจะ
คำสาปหรือเปล่าอาจจะมีคำสาปแค่ในนั้น
ติดลูปอยู่ในช้างคำสาปช้างไง
เออ
อุ้ยลูกตา
อุ้ย
โอ้โฮ
สวัสดี
สวัสดี
นาย
ลูกกระตา
ครับ
มองตามเราหรือเปล่า
เลเก้เสียด้วยนะสีเขียวแดงเห็นแล้วคิดถึงลูกกวาดเลยอะ
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
มีตัวอะไรข้างในอ่ะ
มีลุงแก่ๆเป็นตำรวจอยู่ข้างในแต่รู้สึกว่าลุงเขาน่าจะติดเชื้อแล้วนะเหมือนเป็นคนบ้าอะ
เออไปต่อทางนี้อะไรอ่ะเฮ้ย
เออ
โอ้โฮ
ฟันเหลืองเลยอ่ะ
ไอ้ข้างหน้านี่ถ้าเราเดินไปมันจะหายไปไหมอะ
อุ้ย ขอให้มันหายเถอะอึ๊บอึ๊บ
หวังว่าจะหายนะ อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
หายหายหาย
เฮ้ย โอเค เฮ้ย
โอเคเราออกจากสวนสนุกที่นี่เถอะ
น่ากลัวชะมัด ไอ้
ทาง
สวนสนุก
ตรงนี้
ชวนพิศวงมาก
ที่ไม่สนุก
เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมีรูหรือเปล่าเตือนระวังระวังนะทุกคน
แต่เราเดินช้าลงทำไมล่ะ
ฉันขี่คอพี่กิตไปแล้วกัน
เออยิ่งไปยิ่งช้าลงยิ่งไปยิ่ง
เราหนืดอะ
จริงด้วยอะ
ช้าลง
มันหนืด
โอ๊ยรู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน
หนืดมาก
โอ้
นี่ฉันแก่ขึ้นเปล่าเนี่ย
แม่จ๋าโอ้
อุ้ย
ที่นี่ที่ไหนอะ
อุ้ยทางนี้เราโดดลงไปได้ไหม
อะพี่ลอง
โอ้โหนะ
เอ้ยได้เลยอ้าว
อ๋อ
อ้าว
ตายเหรอ
ไม่ตายแต่ลงมาได้เลยระวัง
แล้วน่าจะห้ามโดนฟ้าอ๋อถ้าเราลงเราก็
ขอบฟ้าด้วยล่ะ อืม
อ๋อ
เออ
โอเคงั้นเราค่อยๆลงก็ได้ ยาฮ
เฮ้ยมัน
ู
มีตัวนั้นดักอยู่แต่
ไม่เป็นไร
เราข้ามมาเลย
ฉันไม่ข้ามแล้วฉันเก็บมาแล้วเรียบร้อย
เออเราควรไปหาน้องไหม
แจงมาแล้วอะ
มาเลยเฮ้ยมีหีบ้นี่ไปเอาหีบก่อน
วู
เออมีหีบ
รอด้วย
เราสน เราสนหีบข้างบนนี้
เราโดดเราไม่รู้เก็บไปทำไมเหมือนกันนะแต่เราเก็บ
โอเค มันไม่ได้ไกลเรางกไง
เออ วู้ฮู
โอเคเรียบ้ร้อยฉันได้ตังค์แล้วจะเอาไปซื้อขนม
เฮ้ยเราโดดสูง
เย่
วู้ฮู
มา
อย่างน้อยโดนผีหลอกก็ต้องมีตังค์กินขนม
้ จริง ไหนๆเราก็เข้ามาแล้ว
อันนี้ประตูอะไรอ่ะเฮ้ยมันเปิดได้ทั้งซ้ายขวา จะไปทางไหนเออ
ใช่เหรอ
อีกแล้วเหรอครับ
ไปทางไหนดี
ไม่รู้เปิดประตูว้าวต่อเจอทอง เก็บครับ <chuckles>
อ้าวโหเอ้ยเราก็นึกว่ามันเป็นทางเลือกต่างหาก
เราต้องงกไว้ก่อน
ปึ๊บ
ของมันก็ต้องกินต้องใช้อะเนาะ
ไปไปไปเข้าไปเข้าไป
รู้สึกว่าไอ้ท่อนี้มันจะเก่ามากๆเลยนะแต่น่าจะเป็นแบบว่าท่อที่คนอื่นเอาไว้หายใจอะเพราะฉะนั้นพี่กิตพี่ไมค์อย่า
โอ้สนิมขนาดนี้
อ่า
ตดในท่อนะรู้เปล่า
โอ้โห
ขี้ได้ไหมล่ะ
เริ่มต้นก็
<chuckles> ขี้ก็ไม่ได้
รอ
หนักกว่า
อุ๊ยเสียงอะไรอะได้ยินเสียงเหมือนแบบใครขากเสลด
เซ็ง
<grunts> อย่างเงี้ย
ตัวตลกหรือเปล่ามันตามเรามาไหม
อืม อุ้ยระวังพลังมีลาวานะ
ไม่รู้อะ
โอ้โหสวนสนุกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยของดี
อีกแล้วเหรอ
อุ๊ย แจงก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะเก็บสมบัติไปทำอะไรอะในเมื่อเราก็ไม่ได้ใช้ ไหนลองดู shop สิ
อืม
อืมอุ๊ย shop มีจรวดด้วยอะ มีปีกอีกต่างหากมีค้อน
โอ้
ว้าว200
โอ้
แต่เป็นแต่เป็น
Robux
Robux หมดเลย
โลบัก โลบักทั้งนั้นอ๋อต้องกดไปที่รูปเงินข้างด้านซ้ายมือ
อ๋อรูปเงินอ๋อมันมีอะไร
รูปเงินซ้ายไหนอะ
คุกกี้เอาไปทำไมอ่ะ
ไอ้รูปเงินทองทองไอ้รูปเหรียญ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 ทองอ่ะ
อ๋อเห็นแล้ว อุ๊ยมี1,900โลเอ๊ย1,900บาทอันนี้ได้อะไรก็ไม่รู้อะเป็นแบบเหมือนตัวโคลนอะแล้วลูกโป่ง300
ลูกโป่งมา
คุกกี้
ฉันซื้อคุก
ทำอะไรนะ
50
ฉันซื้อคุกกี้มาไปทำหยังอ่ะ
อ๋อกินให้มันเลือดเหรอ
ไม่รู้แฮะ
<laughs> ไม่รู้ยังไม่เรื่องมันยังไม่ลดเลยนะ
งั้นเก็บไว้ก่อนก็ได้ปะ
โคกิ
เฮ้ยมันมีคนติดเหมือนเราเลยอะ พี่คะหนูไปด้วย
อุ้ย อุ้ย
ตัวใครตัวมันค่ะน้อง
อุ้ย
อุ้ย
อะไรอะอุ๊ย
อ้า
มันมองอ้าวพี่ไม้
มันอยู่ในกระจก
<laughs> พี่ไม้ตกไปแล้ว
มันอยู่ในกระจก
แกทำอะไรเราไม่ได้หรอก แน่จริงก็มาดิอย่าให้ฉันจับแกได้นะนางหนูแกจะตายแบบเป็นชิ้นๆโอ้โห
อุ้ย โหดร้าย
โอ้โห
น่ากลัวจังเดี๋ยวไปเล่นกับมันเลยพี่ไม้เราไปกันดีกว่า
น่ากลัวจัง โอเค ไปก่อนหันหน้าถ่ายปก
อุ้ย
โอเคไป
อืม
นี่มัน
พี่กิตไปถ่ายปก
สวย
อันนี้มัน ตำรวจพุงโต
<chuckles>
ตำรวจพุ่งโตเยอะเหรอ
พุงโตจะมาโตตามในนี้เลยเหรอ
อุ้ย
ฮึบฮึบหายไหมอุ๊ยหาย
หาย
อันนี้คือมันมา
สอง
โอ้โฮ
ยืนแบบ
ทาง
มายืนแค่แบบโจโจ้เราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ แค่มายืนโชว์ตัวี
มันม
แบบเป็นนายแบบ
หนังสืออะไรด้วย
เราอ่านได้ปะ
อุ๊ย ไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย
อ่านไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยอะ ไปเราไปกันต่อดีกว่าเข้าท่ออีกครั้งหนึ่งโอ้ยท่อนี้ก็สนิมขึ้นจริงๆถ้าสมมติฉันหกล้มนะแล้ว
ลูกโป่ง
เฮ้ยเชื่อไหมลงไปต้องเจอตัวตลกวิ่งไล่นั่นไง
แบบ ท่อบาดนะบาดทะยัก แอบส่องก่อน
อุ้ย
จ๊ะเอ๋อุ๊ย
ฮะมัน
อะไรเนี่ย
ฉันว่ามันเงียบแปลกๆนะ
อะไรเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เข้าได้ไหมนะ
ประตูนี่เปิดไม่ได้อุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไง
อืม อะไรอะ
ตัวตลกเงียบเงียบเงียบ
เออตลกเราต้องวิ่งไปกดปุ่มแล้วเราเข้าทางนี่ ไม่สนแล้วกดปุ่ม
โอเค ฉันกดก่อนแล้วกันอย่ามา
โอ้
โอ้ย
เดินเบียดฉันนะ
วิ่งไล่แล้ววิ่งไล่วิ่งไล่
มันโอ้แล้วมันโอ้แล้ว
มาอีกแล้วนางหนูแกตาย ขึ้นมาแล้วค่ะ
เรางกเรา เรางก
เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้
เออมันขึ้นไม่ได้พี่
ว้าว
เรางกเหรียญเรางกเหรียญ
จะไปตามพี่กิจแล้วตอนเนี้ย
งกเหรงกด้วยงกด้วย
ข้างล่างมันมีเหรียญเยอะเหรออุ้ยมันมี
มัน
มันมีหีบ
สมบัติอยู่ข้างล่างอ่ะพี่ไม้
มีกล่องมันมีกล่อง
ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ
เออเออ
ขออนุญาตไม่สนเนาะขออนุญาตเก็บ
ฮ่า
ว้ายมันมาแล้วแกเอาเงินของฉันไป เงินของแกนี่แหละเงินของฉันอ้าย
แกทำ
อุ้ยเกือบไปแล้ว
อุ๊ย
แกทำหล่นไปทั่วเลยไม่สน
พี่ไปแล้วพี่ไปแล้ว
เออ
เออเหมือนตัวตลกนี้
ใครเขาเอาสมบัติมาวางไว้ตรงนี้ล่ะมันต้องวางแบบมิดชิดปะ
กระเป๋าตังค์รั่วเหรอ
ไปปล้นเงินเข้ามาหรือเปล่าตัวตลกตัวนี้
เออ
ฉันไม่สนหรอกนะ
พวกนายได้กดปุ่มไหมบ้าง
กดสิ
โอเค
เออกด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 
ฉันกดแล้วเรียบร้อย
ถ้าไม่กดก็คือยาวโอ้
เร็วไปเร็วไปเร็ว ฮึบเมื่อไหร่เราจะได้ออกจากท่อสักทีเนี่ย
ไม่รู้ นั่นเด็กไกลมากเลยอ่ะอุ๊ย
กลัวตัวเองหกล้มอ่ะ
เออ
กลัวบาดทะยักกิน
โอ้
ระวังนะเข่าถลอก
ฮึบ
ถ้าลองทีอาจจะได้อยู่ที่นี่
จะถึงทางออกแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้ต้องมาขุด
ตลอดไป
ไม่
ซ่วมมันเนี่ยอุ๊ย
อุ้ย
ทางนี้ทางหนูเหรอ
คนตัวเล็กเหรอไม่มีคน
เราจะตัวเล็กเหรอประตูนี้เข้าได้ไหมอะว้าย
ตัวเล็ก อาจจะต้องย่อส่วนหรือเปล่า
ว้ายตายแล้ว
อุ๊ย
ช่วยด้ว
เฮ้ย
ย
อุ้ย
เอาเราเลือกประตูผิด
อ้า
เราต้องห้ามเลือกประตูนั้นอันนี้เขาบอกว่าเป็น circus เห็นปะเขามีลูกศรชี้ด้วย
เอา แล้วเราไม่ดูไง อุ๊ยลูกตา
อันนี้ล่ะ
อ่า
ไว้
อ้าวตายเลยเหรอ
ขอดูอันนี้ก่อนแล้วกัน
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้ได้นี่
จ้าเอ๋ตัวเอง
โอ้ my god อ่ะ
แล้วทำยังไงอะ
ประตูนั้นไงประตูที่3อ่ะประตูตรงนั้นอ่ะที่มีผ้าคลุม
เอา
อะ เก็บของก่อนงกไงอุ๊ยฉันได้น้ำยามารู้สึกน้ำยานี้จะทำให้เราตัวเล็กสวัสดีพี่กิตพี่ไม้
อุ้ยอ้าวอุ้ยแอะ
อุ๊ยเอาตัวเล็กจริงด้วย
เดี๋ยว
สวัสดี
เอ้ยแม่เดียว
ไปเร็วเราต้องไปทางนู้น
จาก
มาทางนี้ไม่น่าจะได้
ขาเล็กอยู่แล้วตัวขาเล็กยิ่งกว่าเดิมอีก ตอนนี้
อุ๊ยฉันก็แขนเล็กเหมือนกันตอนนี้แทบจะไม่เหลือแล้วนะ
อุ๊ย อุ้ย
โอ้อุ้ยอุ้ย
โอ๊ยฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว
โอ้ย ทำไมล้มมา
ว้าย
อันโยกอะไรไม่รู้
โยกอะไรอะโยกด้วยอึ๊บ
โยกไว้ก่อนอุ้ย
กลับมาแกจะไปไหนกันกลับมาให้ฉันฆ่าแก่เดี๋ยวนี้
ไม
โอ้โหโอ้โห
อ้า ฆ่าเลยล่ะไปแล้วจ้า
ปีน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 
เรา
อึ๊บ
ต้องหนี
โอเค
ขึ้นมาล้น
เราไม่เอาตังก่อนค่อย
โอ้ยดูดิ
เอาตังเอาตัง
ขึ้นบอลลูน
แต่คิดว่ามันน่าจะรอจับเด็กที่หลุดเข้ามาในนี้แน่นอนเลยอะแต่โชคดีนะที่เราจะรอด
เออ
อุ้ย
ออกไปได้แล้ว
เอาแล้วทำไมเป็นอะไรอ่ะ
บอกว่าขึ้นบอลลูนต่อไปน่าจะจบ
กินคุกกี้แล้วหัวใหญ่
อ้าว แล้วหัวใหญ่ทำไมอะ
กำ
ไม่รู้กินคุกกี้ลองดู
ขึ้นมาแล้วนะพี่ตามมาเร็ว
มาแล้ว
ไปเด้อ
หวังว่าบอลลูนนี้จะพาเราไปที่ทางออกนะฉันอยากกลับบ้านแล้วอะอยากไปหาพ่อหาแม่อะ
จะหนีได้ไหม
ทำไมฉันรู้สึกว่ามันยังออกไม่ได้กันนะ
เอ๊ะ
ทำไมมีชิงช้าสวรรค์
เอ๊ะ
อะไรอ่ะ
อยู่ข้างบน
เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
อ้าว มันไม่ใช่ทางออกหรอกเหรอ
ผีหลอกวิญญาณหลอนเหรอ
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยเฮือมันฆ่าฉัน
อุ้ยมาเร็ว
ฉันตาย
อย่าอุ้ย
ชูเวบอาชูเวบอะชูเวบอืมชูเวบ
อุ้ยตรงนี้สปีด
ขอด้วยจ้ามาแล้วจ้า
นี่อะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยสปีด
ว้าย ไปแล้ววู้ฮู้
อ๋อ
ตัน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 
ที่นี่เนี่ยจะบอกว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าจะทำให้พี่ไม้หัวโตขึ้นหรือทำให้เราวิ่งเร็วลงหรือว่าทำให้ตัวเล็ก
เราอยู่ในโลกปีศาจยังไงล่ะ
แต่หวังว่า ปลายทางเนี่ยมันจะจบแบบ Happy Ending
ใช่หรือเปล่าไปเร็วเร็วทางนี้
อุ้ย
เป็นอะไรอะ
ตก
อ้าวตกอีกคน
ตายเหรอ
ตาย
มีคนตกนะ
นายวิ่งไวเกินอะนายน่าจะไม่ชินนะพี่ไม้
มันพื้นขาวอ่ะ
นายไม่เล่น นายไม่เล่นแมปตำรวจพุงโตเยอะสินะ
จริง
โอ
เราชินกับตำรวจพุงโตแล้วนะพี่กิตเนอะ
้
<chuckles> พวกเราคือแชมป์ตำรวจพุงโต
ใช่
พุ่งขนาดนี้
แล้วทำไมตัวแจงเล็กจัง
อ๋อพี่ตัวใหญ่อยู่แล้ว
โอเคแจงตัวเล็กกว่าพี่ไม้
เวอร์ไง
ปะปะปะ
ไป
หัวฉันกลับมาแล้ว
อันนี้แหละประตูทางออกของเราวู
กลับบ้านนะที
้ เออ
อ่ะอ้าว
อุ้ยอ้าวเอ๊ะโอ้
ไม่
ไม่สุด
โอ้
จบอีกเหรอ
เฮ้ยข้างหน้ามีฉลามซอมบี้
โอ
ฮะ
้
ฮะฉลามซอมบี้เปล่า
นี่เราอยู่บ้านไหนนี่ ไอ้ฉลามนี่มันจะฆ่าเราได้จริงๆหรอหรือมันเป็นแค่หุ่นยนต์
โอ้ย ฉลามมันเหงือกเยอะด้วยอ่ะ
โอ้เหงือกใหญ่ด้วยนะ
โห
ป่ะพี่เราไปดีกว่าฮึบ
ฮึบ
ยาฮูโอ้ยฉลามมันไม่ทำอะไร
เอ้า
อ๋อมาขู่เราเฉยๆ
เอ้า
เดี๋ยวเราลอง
มันเป็น เหมือนเป็นเรือดำน้ำหรือเปล่า
อุ้ย
เรือที่พังแล้วเหรอ
อุ้ย
อะไรอะพี่ไม้
อ้า
อ้าว
อ้าว
อยากรู้เลยอะ อุ๊ย
เอ้า มันขึ้นมากินอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ถ้าเผลอเดินลงน้ำก็คือไปเลย
ว้าย
โอ้
ห้ามว่ายน้ำเองก็คือต้องขึ้นเรือเท่านั้นอะฉันเก็ตแหละ
เออ
แล้วใครจะว่ายน้ำเองเห็นฉลามขนาดนั้น
กินเป็นแมกกาโลดอนเลยนะ
นั่นน่ะดิน่ากลัวชะมัดเลยอะ
ลงมาเอาตังค์เสร็จแล้วขึ้นไป
ไปเร็ว ทำไมที่นี่มันแบบใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเอาตังค์ด้วยดีกว่า
5 บาทก็เอา
งก ซื้อเอาไปซื้ออะไรก่อนถามจริง
มี
ต้องเก็บไปเท่าไหร่นะขอดูแป๊บคือ
ซื้อชีส
นี่ไง
ฉันน่ะอยากได้ตัวโคลน
โอ้ 1,900 แล้วนะ
มันเท่ากับพันโห1,900เนี่ยไม่น่าได้ซื้อแล้วนะ น่าจะได้เท่านั้นแหละ
ดูซิได้อะไรบ้าง
งำ
มี
จบ
มีลูกโป่ง
ลูกโป่งทำอะไรได้พี่ไม้ว้าย
ไม่รู้อน
นี่ พี่ซื้อลูกโป่งมาแล้ว
อุ้ยลูกโป่งอุ้ยเอ้ามันลอยมันลอย
ลูกโป่ง ได้เอาลูกโป่งเอาไว้ลอยเล่นเฉยๆ
เอามาปล่อย
เอ้า เอ้าไปเลย
แค่นั้น
ใช่
300ที่ซื้อมา
เลย
300กินคุกกี้มีประโยชน์กว่าหัวโตด้วยน่ารัก
ไม่นะ
เดี๋ยวฉันเก็บตังค์ก่อนละกันเดี๋ยวค่อยไปใช้ตอนสุดท้ายว่ามันซื้ออะไรได้บ้างแต่เอาจริงๆอะแบบทั้งหมดอะที่เราแบบเดินมาเราก็เก็บหมดแล้วนะเงินอะไม่น่ามีเหลือรอดแล้วนะ
ใช
โอ้แสดงว่าคน่ที่ซื้อของแบบแพงๆนี่คือต้องได้หลายรอบมากนะ
โอ้หลายรอบ
ใช่แล้ว 1,900อะ
ฟาร์มอะเขาเรียกว่าฟาร์ม
อืม บ้าเอ้ย ฮึบ ฉันได้ยินเสียงใครสักคนนึงหัวเราะอยู่ตรงนู้นน่ะน่าจะเป็นเสียงไอ้ตัวตลกบ้านั่นแน่
อุ๊ยเจอบอลลูนอีกแล้ว มาคอมอน อุ๊ยลงไปเก็บเงินซะด้วย
ๆเอาไอ้เด็กนี่มันชนฉันเดี๋ยวก่อน
2เหรียญ
โอ้ยฉันไม่ต้องลงก็เก็บได้นี่นะแค่เอาไปชี้
เก็บเงินดีรออะไรอ่ะ ว้าย
อ้าวเหรอ
เกือบ
ชี้ให้มันเป็นนิ้ว
ฮึบไปเร็ว ใกล้แล้วมีบอลลูนอีกแล้วอ่ะพี่กิตพี่ไม้
นั่นดิเราต้องไปต่อข้างหน้า
เราน่าจะต้องข้ามไปฝั่งนู้นน่าจะเป็นโดม
ไป
ตอนนั้น
แห่งการต่อสู้
คือจุดจบแล้วไป Let's go
เย้ ไปแล้วทุกคนไปูทางออกกันดีกว่า
ยูฮ
โอ้โห
เกาะนี้นี่มัน
ที่ไหนเนี่ย ตอนนั้นเราเข้ามาเราอยู่ในหมู่บ้านเราจะมันอยู่บนฟ้าแล้วล่ะ
เกาะลอยฟ้า
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เอ๊ะ
อุ้ย
บาซูก้า
โอ้ my god ช่วยกันยิงลูกโป่งช่วยกันยิงลูกโป่ง
แล้ว มีลูกโป่งเหรออ้าว
ใช่เราต้องยิงลูกโป่งไม่งั้นเราจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้
โอ้ โอเค เลื่อนมาอยู่ที่ลูกโป่ง
โอเคจะยิง
อันนี้เราช่วยกันยิงเหรอเราต่างคนต่างยิง
สีแดงก็ไปแล้ว สี
ต่างคนต่าง
แดง อย่าไปโดนนะลูกโป่งอาจจะมีพิษ
โอ้โฮ
มันมีการฮีเลียม
อุ๊ยลูกโป่ง
เวลากินแล้วมันจะทำให้เสียงเราเล็ก
อุ้ยลูกโป่งมันยิงยากยังอะ
โอ้โฮ ผมเคยกินนะ เฮ้ยมันเพลงช้าลง
ว้ายแกทำลายลูกโป่งของฉันนางหนู
เฮ้ยมันไล่
โอ้ไล่แล้วทำไงอะ
ฉันโดนมันจับ
ยิงมัน
ยิงมันยิงมันให้มันตายกลับมานี่นะแกจะหนีไปไหนหนีไปจากแกไงล่ะ
อ้าว
เร็วๆพี่กินพี่ไม้ช่วยด้วย
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
วิ่งแล้วอย่าลืมเก็บตังค์
โอ้โฮยังเก็บตังค์อีกเหรอ
เก็บตังค์มันก็ต้องกินต้องใช้ กลับมา ไม่
แกโดนแน่
เฮ้ย
ฉันจะยิงแสกหน้าแก
ยิงถอยหลัง
เออ
หน้ากูว่าแล้ว
ยิงถอยหลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมัน
เอ๊ะกลับมา
อุ้ยอุ้ย
ยังจะโดนอีกเหรอ
อู้
ในที่สุดเนี่ยไอตัวตลกนั้นมันก็หนีไปจากเราสักทีนะบอกแล้วอย่ามาเล่นกับเพ่เพ่เป็นเพ่เข้าใจ
เออ
อุ้ยแต่ยังมีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างหน้าอยู่นั่นน่ะ
ปะ
ไอตัวพวกนี้มันยัง
เอาอีกแล้วเหรอ
ตามมาหลอกมาหล่อย
อย่าบอกนะว่าไอตัวพวกนี้มันจะตามเรากลับบ้านด้วยอะ
ทำไมก็หัวโตยาวยาว
เก็บตังค์ก่อน is สวยเรียบร้อยเก็บตังค์ด้วยอย่าลืมนะของมันก็ต้องกินต้องใช้เราจะได้รู้ไงว่าของแต่ละอย่างมันซื้ออะไรได้บ้างเผื่อทุกคนแบบ
ใช่
ตามมาเล่นในแบบนี้เราจะได้รู้ว่าเออของอะไรมันน่าใช้บ้างนะ
เออ นี่พี่หัวโตกว่าตะไม้อีก
ไอ้กี่กินอะไรมา
เอ้ย
กินคุกกี้ไง
คุกกี้ไง
โอเค
น่ารัก
แต่มีตังค์467แล้ว
เฮ้ย เก็บสัก500ได้อะไรอ่ะ
เอออยากได้สัก500เหมือนกันแต่ไอตัวนี้ทำอะไรได้บ้างอะฉันไม่กลัวแกหรอกนะฉันรู้ว่าแกอะทำได้แค่มาหลอกหลอนพวกเราเท่านั้นแหละ
อืม
สุดท้ายแล้วแกก็ต้องหนีเราไปเหมือนไอตัวตลกบ้านั่นไงค่ะ
เบลอ
เออใครกลัว
ฉันมีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็น
แค่แลบลิ้นปิ้นตา
item
เป็นอะไรนะ
เป็นเหมือนแบบชนสัตว์ประหลาดให้ครบอย่างนี้หรือเปล่า
ยังไม่ชนเลยมันหนีไปก่อนแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
ให้มันหนีไง
โอ้
เพราะตอนนี้มันมีตัวหนึ่งที่มันไม่หนีแน่นอนตัวที่ตรงบันไดวนไงเราฆ่ามันมา
มันกลัวเรา ใครอ่ะ
อ๋อเออ
อ๋อ ฉันชนแล้ว
เฮ้ยเธอไปชนเหรอ
ใช่ฉันแวะชวนมันเองอ่ะฉันอยากได้ไงอยากรู้ว่ามันจะทำอะไรฉันหรือเปล่า
อุ้ยหีบหีบหีบ
เก็บตังค์ให้ครบ
มา หนึ่งตาของเรานั้นเราจะสามารถซื้ออะไรได้กันแน่
น่าจะได้ประมาณ
500และ 513
500-600 เฮ้ยเยอะ
500 ได้ชีสเปล่าชีสเท่าไหร่200กว่าบาท
เออแต่ชีไม่รู้ทำอะไรได้อ่ะ
อึ๊บ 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 เฮ้ยมีบอลลูนอีกแล้ว
นี่โชคดีนะเนี่ยที่เรามาด้วยกัน
โอ้โห
เราน่าจะได้กลับบ้าน
แต่เก็บตังค์ก่อนไหม เออเก็บตังค์ก่อน
ขอให้กลับบ้านทีเถอะ
ไม่ใช่แบบว่าบอลลูนพาเราไปจุดเริ่มต้นนะอันนี้โกรธนะ
เศร้าอ่ะ
อืม
มันต้องคนออกจากที่นี่แล้วมันสวนสนุกที่ไม่สนุก ไม่
สนุกสยองน่ากลัว
มีแต่ผีผีเต็มไปหมดเลย อุ้ยแล้วข้างล่างนี่เป็นอะไร
ทีสุดท้ายแล้ว
ไปนะ
ไปด้วย เราจะได้รู้กันสักทีนะว่าข้างล่างคืออะไรไป
ฮึบ
โอเค let's go
อึ๊บ
หัวโตมาก
ไปเลย วู
ออกไปจากเกาะนี้้ เย่
หนีไปทุกคนหนีไปอย่ามาที่นี่อีก
ออกได้ออกยัง
แต่ไอ้บอลลูนนี่พาฉันไปไหนเนี่ย
เย้จางจบแล้ว
เย้ตำรวจพุงโต
เย้ ตำรวจภูมิไม่โตอุ้ยมีแบแกนนี่ด้วยอ่ะมีตังค์อีกต่างหากลองเปิดหีบดูซิว่าเราจะได้อะไรอีกบ้าง
เออ โอ้ยมีผีเยอะแยะมากมายอะนะ
ปึ๊บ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  อืม มีผีให้เราเลือกแล้วเราจะเป็นอะไรอ่ะเราต้องเลือกเหรอ
เออ
เป็นได้ไหม
ว้าย
เสียตังค์โอ้ยข้างบนมีเหรอ
Is โอ้โห
ตกใจ
210 Robux
มันมาดักอย่างงี้
โอ้ย
ใครอ่ะใครมันมายืนอยู่ ดูดิ
ลูกหัวใจ
ตัวตลก
ว้าย
นั่นนะ
โอเคค่ะทุกคนและในครั้งนี้นะคะเราก็มาหนีตัวตลกจากสวนสนุกผีสิงได้แล้วนะคะทุกคนถ้าใครชอบแบบนี้แล้วก็ถ้าใครชอบแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ปั่นมาก
Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเวลาที่พวกเราลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้แจงพี่กิตพี่ไหมขอต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้กลับยังไงอะเนี่ย
นอกจากหัวโตแล้วตอนในตัวเหลืองด้วย
ราชันฟี่นี่เท่จัด นั่นน่ะดิ
<laughs> กินชีสมากไป
เอาเรากลับไปตรงนู้นทีเหงาจังอยู่ตรงนี้กลับบ้านก็ไม่ได้
ไปแล้ว
ทำให้เสร็จ
เออ